ข้อที่ 22 จากรูปนะครับเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างการกระจัดกับเวลา ของการเคลื่อนที่นะครับของวัตถุมวล 50 กรัม ซึ่งติดไว้กับปลายข้างหนึ่งเนาะของสปริงเบา ถ้าไม่คิดแรงเสียดทานนะครับ ที่กระทำต่อวัตถุและลวดสปริงเนี่ยค่าคงตัวของลวดสปริงนะครับคำพูดนี้หมายถึงค่า K นะครับของสปริงนั่นเองเนาะมีค่าเท่าใดนะครับ ในหน่วยนิวตันต่อเมตรครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็คือกราฟเนาะเป็นความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง การกระจัดกับเวลาครับ ในข้อนี้นะครับ จากกราฟเนี่ยโจทย์ให้ข้อมูลนะครับมาหนึ่งอย่าง ก็คือคาบเวลานั่นเองครับ คาบเวลาคือการเคลื่อนที่ครบ1รอบครับ สมมติว่าเราอยู่ตำแหน่งนี้ จากนี้มาถึงนี้เรียกว่าครึ่งรอบครับ วนมาอีกปุ๊บ พอมาถึงตำแหน่งนี้เราเรียกการเคลื่อนที่ว่า1รอบครับ ในการเคลื่อนที่ครบ1รอบนะครับ ใช้เวลาก็คือ1วินาทีครับ โจทย์ให้ค่าเวลามาเรียบร้อยแล้ว จากสูตรนะครับ ค่าเวลา จะมีค่าเท่ากับ ข้อนี้เป็นสปริงใช่ไหมครับ2พายคูณกับ square root m ส่วนด้วย k อยากรู้ว่าค่า k เนี่ยมีค่าเท่าไหร่เนาะเราจะต้องทำการปลดรูทออกนะครับ โดยการนะครับ ยกกำลังสองทุกตัวเลยครับ แบบนี้ คาบกำลังสองก็ได้คาบกำลังสองเท่ากับ2พายกำลังสอง 2กำลังสองนะครับ จะได้4พายติดกำลังสองไว้รูทเจอกำลังสองนะครับรูทจะหายเนาะจะได้เป็น m ส่วนด้วย k ครับ อยากรู้ k ใช่ไหมครับ เอา k เนี่ยไปแทนกับ t กำลังสองนำ t กำลังสองหรือว่าคาบเนี่ยครับมาแทน k เนาะ k จะมีค่าเท่ากับ4พายยกกำลังสองคูณกับมวล แล้วก็หารด้วยคาบยกกำลังสองครับ เริ่มแทนค่าเนาะ k มีค่าเท่ากับ4นะครับพายจะใช้เป็น 3.14 นะครับ ยกกำลังสองคูณด้วยมวล มวลโจทย์ให้มาแล้วนะครับก็คือ 50 กรัม แต่ว่าเราจะแปลงนะครับจากกรัมตรงนี้นะครับ ให้เป็นกิโลกรัมนะครับ โดยการหารด้วย 1,000 50 หาร 1,000 มีค่าเท่ากับ 0.05 นะครับ กิโลกรัม แทนค่าลงไปเนาะ 0.05 ส่วนด้วยนะครับ คาบครับ การเคลื่อนที่ครบ1รอบใช้เวลาก็คือ 1 วินาทีครับ อย่าลืมนะครับ ยกกำลังสองด้วย เมื่อกดตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ข้อนี้เนาะจะมีค่าคงตัวนะครับของลวดสปริงเนี่ยเท่ากับ 1.97 ครับ นิวตันต่อเมตร